ปัญหาวิกฤตการณ์ระบบประปาเทศบาลนครศรีธรรมราชก็ยังคงทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็กำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับใช้ในตึกผู้ป่วยแล้วก็ตึกผู้ป่วยวิกฤตอย่างหนัก ซึ่งเป็นระบบน้ำจากเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ขณะที่นายดนัยเจียมวิเศษสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็เข้ารับรายงานสถานการณ์ในภาวะวิกฤต จากนายแพทย์ทรงเกียรติเล็กตระกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช แล้วก็เตรียมแผนเร่งแก้ปัญหาเพื่อประคองสถานการณ์ โดยเฉพาะในตึกผู้ป่วยสำคัญนะคะ อย่างเช่นศูนย์ไตเทียม ที่ต้องใช้น้ำในการช่วยเหลือผู้ป่วยถึงชั่วโมงละ 1,000 ลิตร ก็ต้องปิดตัวชั่วคราวนะคะ เนื่องจากระบบน้ำไม่เพียงพอ ส่วนอาคารผ่าตัดซึ่งมีห้องผ่าตัดจำนวน 15 ห้องหมุนเวียน ก็ปรากฏว่าไม่สามารถใช้ได้ตามปกติ เนื่องจากภาวะการขาดแคลนน้ำประปา ขณะที่การนัดหมายผ่าตัดของผู้ป่วยบางส่วนที่ยังสามารถรอได้ก็ต้องเลื่อนออกไปก่อน เนื่องจากน้ำหล่อเลี้ยงระบบทางการแพทย์ไม่เพียงพอค่ะ
ขณะที่อาคารผู้ป่วยพิเศษเฉลิมพระบารมีครับก็ต้องปิดแล้วก็หยุดให้บริการลงนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำใช้เช่นเดียวกับอาคาร 298 ที่กำลังเดือดร้อนอย่างหนักเนื่องจากเป็นตึกสามัญที่ปิดบริการไม่ได้นะครับแต่ก็ไม่มีน้ำที่จะใช้ในระบบห้องสุขาส่วนการบริการเรื่องของผู้ป่วยนอกครับก็ต้องปิดห้องน้ำโดยเด็ดขาดเนื่องจากไม่มีน้ำใช้โดยต้องใช้รถสุขาเคลื่อนที่มาจอดให้บริการด้านหน้าแทนครับขณะที่ส่วนซักรีดนะครับแล้วก็ระบบการฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ก็กำลังประสบปัญหาน้ำไม่เพียงพอเช่นเดียวกันทำให้ภาพรวมของการจัดการผ้าและก็เครื่องมือปลอดเชื้อนั้นกำลังวิกฤตอย่างหนักครับซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยโดยตรงและอยู่ในภาวะเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อด้วยครับซึ่งนายดนัยเจียมวิเศษสุขครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ระบุครับว่าในส่วนของผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องมือฟอกไตเทียมนั้นก็จะต้องใช้น้ำจำนวนมากซึ่งการให้บริการขณะนี้ก็เน้นผู้ป่วยฉุกเฉินและอาการวิกฤตส่วนผู้ป่วยฟอกไตปกติก็จะมีการบริการนำไปฟอกไตยังโรงพยาบาลใกล้เคียงครับโดยมีรถตู้รับส่งผู้ป่วยให้นะฮะ
ค่ะขณะที่ปัญหาการขาดแคลนน้ำของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะคะ ภายหลังจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแหล่งน้ำก็พบว่ามีแหล่งน้ำเป็นจำนวนมาก โดยเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน พร้อมให้เทศบาลสูบน้ำผลิตประปาได้ โดยไม่คิดมูลค่าใดๆในช่วงหน้าแล้ง อย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนที่จะเกิดวิกฤตระบบจำหน่ายน้ำอยู่ในสภาวะปกติ ขณะที่ผู้บริหารอ้างว่ามีปัญหาระบบท่อเก่า ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดปัญหาท่อเก่าจึงเกิดขึ้นเฉพาะช่วงหน้าแล้งเท่านั้น ทั้งที่มีการบริหารงานมาแล้วอย่างต่อเนื่องถึง 5 ปี